ห้า อันดับตัวละครตัวอวยของ Taiyoukung จะมีตัวไหนติดอันดับกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact กันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับพบกับผม Taiyoukung วันนี้ Taiyoukung จะมาจัดอันดับตัวละครที่ Taiyoukung อวยกับ ห้า อันดับตัวละครของ Taiyoukung นะครับ อันดับที่ ห้า โมนา เหตุผลที่ผมให้โมนาติดอันดับที่ ห้า นะครับ ของตัวละครที่ผมอวย นั่นก็เพราะว่าโมนาเป็นตัวละคร ห้า ดาว ที่ตัว ไอ ดี ของผมนั้นสุ่มได้เป็นตัวที่สองนะครับ ถึงตอนแรกจะสุ่มตู้น้องคลีก็เหอะ แต่ว่ามันหลุด rate ออกมาเป็นโมนานะครับ น้องเป็นตัวละครที่ช่วยแบกผมในช่วงแรกๆเป็นอย่างมากเลยนะครับ และผมเล่นเอาโมนาเป็น ดี พี เอส น้ำด้วยนะครับในช่วงแรกๆ และที่สำคัญที่ผมชอบน้องก็คือ น้องเป็นสาว twintail นะครับ แน่นอนครับว่าสิ่งที่ผมแพ้ให้กับผู้หญิงนั่นก็คือ twintail ครับผม และนอกเหนือจากนี้โมนายังสามารถเป็น sub ดี พี เอส ได้อีกด้วยนะครับ เพราะโมนานั้นมี skill ทำ damage นอกสนาม และมี ultimate ที่แรงอีกด้วยนะครับ อันดับที่ สี่ น้องคลี และแน่นอนครับอิงจากอันดับที่ ห้า เมื่อกี้เลยนะครับ ผมกดตู้น้องคลีแล้วตอนแรกออกมาเป็นโมนานะครับ ฉะนั้นครั้งต่อไปจึงเป็นการันตีนะครับ เหตุผลที่ผมอวยน้องคลีนั้น คือในช่วงนั้นผมขาดตัวทำ damage ดี พี เอส ธาตุไฟนะครับ และจึงต้องการน้องเป็นอย่างมากเลยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นน้องยังน่ารักอีกด้วยนะครับ ทำ damage ธาตุไฟได้อย่างมหาศาลรุนแรงเป็นอย่างมากอีกด้วย แต่น้องคลีมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่น้องมีแอนิเมชันในการโจมตีที่ช้ามากๆเลยครับ ฉะนั้นหากใครจะหามาเล่น ต้องรู้จักการ cancel animation นะครับ จะว่าไปแล้วตำรวจอยู่ไหนนะ อันดับที่ สาม เคอชิง และใช่ครับ อันดับที่ สาม นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากอดีตตัวอวยอันดับที่ หนึ่ง ของผม Taiyoukung เหตุผลที่ผมให้น้องเป็นอันดับที่ สาม นะครับ คือเมื่อก่อนตอนผมเริ่มเล่นได้ใหม่ๆ ผมเห็นตัวละครเคอชิงครั้งแรกใจของผมนั้นมันก็เกเรขึ้นมาเลยครับ แบบเธอคนนี้แหละสเปคในดวงใจนะครับ สาว twintail สุดสวย skill แอนิเมชันตอนนั้นสำหรับผมเป็นอะไรที่อลังการมากๆเลยครับ แต่ตอนนั้นจนแล้วจนเล่าสุ่มหาน้องก็ยังไม่ได้สักทีครับผม จนท้ายที่สุดน้องมีตู้ไม้ผมกด และผมขอย้ำนะครับ กดเพียงแค่ สี่ roll เท่านั้นนะครับ น้องก็ออกมาหาผมแบบไม่หลุด rate ด้วยนะครับ
ก็ยังฟ้าตาม step นะฮะ
ครับ มาเมื่อไหร่ก็มานั้น
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหทอง
เฮ้ย
โอ้โห ได้เฉย
เฮ้ย นั่นจึงทำให้ผมรู้สึกว่าน้องคนนี้แหละ คือตัวละครที่ผมอวยและรักสุดๆในตอนนั้นเพียงกดแค่ไม่กี่โรก็ออกมาแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่คิดจะเล่นตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าสายกายภาพก็ดี ไฟฟ้าก็ดี แต่สั่นพ้องธาตุเอ่ออาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ อันดับที่สอง ไรเดนโชกุน ก็สำหรับตัวละครตัวนี้ จะเป็นตัวละครที่เพิ่งมาใหม่แกะกล่องเลยก็ว่าได้นะครับ เหตุผลที่ผมอวยตัวละครตัวนี้ นั่นก็เพราะว่าเธอเหมือนคนสองบุคลิก อีกคนหนึ่งที่ชื่อ เอ ก็ทำตัวน่ารักเหมือนเด็กสาวทั่วไปเลยนะครับ อีกคนก็ดูเกรี้ยวกราด แต่ส่วนตัวผมแล้วผมชอบ เอ มากกว่านะครับ เพราะว่าเสียงของเธอนั้นน่ารักเป็นอย่างมาก และหลังจากที่ได้เล่น quest ของเธอนั้น ก็ยิ่งทำให้ชอบเธอขึ้นมาอีกนะครับ ultimate ของท่านไรเดนโชกุนนั้นรุนแรงเป็นอย่างมาก แถมยังสามารถฟันดาบทำความเสียหายอย่างรุนแรงต่อได้อีก เจ็ด วินาที หลังจากปาด skill ultimate นะครับ และอันดับสุดท้าย อันดับที่หนึ่งนั่นก็คือ
稲妻神里流太刀術免許皆伝、神里 Ayaka、参ります。 <laughs> よろしくお願いしますね。
คามิซาโตะ Ayaka นั่นเองครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามผมมาจะรู้ได้เลยนะครับว่าพื้นหลังคลิปผมส่วนใหญ่จะใช้เป็นรูป Ayaka นะครับ เหตุผลที่ผมชอบตัวละครตัวนี้มากที่สุดนั่นก็เพราะว่าผมเห็นตัวละครตัวนี้ตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลยครับ และตอนนั้นก็ได้ข่าวว่าเธอคือตัวละครที่มาจากเมืองญี่ปุ่น หรืออินาซึมะอีกด้วยนะครับ มันยิ่งทำให้ผมยิ่งชอบไปใหญ่เลยครับผม แล้วที่เด็ดของเธอเลยก็คือการมุดน้ำแล้วไปขึ้นเหนือน้ำจะทำให้น้ำบริเวณรอบๆนั้นกลายเป็นพื้นน้ำแข็ง สามารถพักเอาพลังกายได้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยมุดน้ำเพื่อสำรวจต่อ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สะดวกสบายมากๆเลยนะครับสำหรับเดินทาง และสิ่งสุดท้ายที่ผมชอบนั้นก็คือแอนิเมชันเก็บดาบคาตานะหลังจากชาร์จตีเสร็จแล้ว นั่นเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะโดยส่วนตัวแล้วผมชอบอะไรที่ออกแนวญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยนะครับ และนั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมจึงให้ Ayaka นั้นเป็นอันดับที่หนึ่งของตัวอวยของผมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครอวยของผม Taiyoukung แล้วตัวอวยของเพื่อนๆล่ะ เป็นตัวละครตัวไหนกันบ้างเอ่ย สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ และสุดท้ายนี้หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ Taiyoukung ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม